สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดแกงอีลอกจ้า นี่เป็นอีลอกของเราเดะ ได้มาแต่ตลาด กำละยี่สิบบาทได้ส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง วัตถุดิบเราก็สิมีอีลอก เห็นบ่ อีลอกมันจะเป็นต้นลายลาย แกงจั่งใดบ่ให้อีลอกคายบ่ให้คันคอ แล้วก็ผักนี่ผักใส่เราก็สิมีผักอีตู่ แล้วก็เห็ดเข็มทองจ้ะ มันเหลือก็มาใส่ นี่เห็ดบด บักพริก แล้วก็น้ำย่านางจ้า แล้วก็ข้าวเบื่อ เดี๋ยวเราสิพาพี่พาน้องไปเฮ็ดเด้อจ้า ไปเบิ่งนำกันว่าแกงแบบใดมันจั่งค่อยสิบ่คันคอนะจ้ะเนาะ ไปจ้ะ ไปดูวิธีทำกันเลย ก่อนอื่นเราก็มาต้มอีพุกก่อนนะจ้ะ ต้ม ตอนต้มอีพุกเราก็เอาบักขามเปียกลงไปใส่ ต้มอีพุกแบบนี้สองน้ำเด้อจ้ะ ต้มให้มันเดือดแล้วก็เปลี่ยนน้ำ น้ำก็เริ่มเดือดแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ยังบ่พอเดี๋ยวให้สีมันสลบลงกว่านี้จักหน่อยก่อน เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนน้ำกันจ้ะ ต้มจักสองน้ำนะจ้ะเนาะ ก็ต้มไปเรื่อยๆจ้ะ โอ้ก็ต้มน้ำสองนี่จ้ะ ต้มอีกน้ำหนึ่ง ต้มอีกน้ำหนึ่งก็จักประมาณสิบนาทีจ้ะ สิบนาทีก็เอามาแกงได้ ระหว่างรอต้มน้ำที่สองเราก็มาตำข้าวเบื่อจ้ะ เราแกงบ่หลายเราก็ใส่บ่หลายข้าวเบื่อ อีพุกแค่กำเดียวนะจ๊ะ มันบ่หลาย ข้าวเบื่อนี่ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่ใส่เดะ แล้วแต่ผู้มักตำให้ละเอียดจ้ะ เราก็มาใส่พริก ตำพริก ละเอียดแล้ว เดี๋ยวเรามารออีผูกเขาจืดก่อนนะจ๊ะ ได้ที่แล้ว เราก็จะมาเทน้ำออกจ้า เทน้ำออกแล้วก็สิแกงละเด้บัดนี้ เอาบักขามออกนำเด้อจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำยานางลงไป อันนี้ก็เป็น อ่า บักพริกกับข้าวเบื่อที่เราตำใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่ตอนหม้อร้อนนี่ล่ะ เราก็จะมาใส่เห็ด เห็ดที่เราล้างเตรียมไว้จ้ะ รอให้น้ำเดือด อ่า น้ำเดือดแล้ว เราก็จะมาปรุงรสกันด้วย ผงนัว ก็น้ำปลาร้า ใส่ผักลงไป ผักอีตู่ อันนี้ไปพ้อผักไอ้ผักหวานในตู้เย็น เอามาใส่ อันผักหวานอันบ้านไหมจ๊ะ บาง บางพื้นที่ก็เอิ้นผักกันตงเนาะ ผักกันตงหรือว่าผักหวานบ้าน เดี๋ยวรอผักสุกก่อนก็เป็นอันเสร็จจ้า แกงแบบนี้รับรองว่าไม่คันคอนะจ๊ะ ผักของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟจ้า น่ากินไหม?